สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทำกินเองง่ายๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูกะเพราเต้าหู้ไข่หมูสับ ใส่ผักสามสีด้วยค่ะ ทำง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ทำอย่างไร ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทอดเต้าหู้ไข่กันก่อนนะคะ เราก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปเลยค่ะ ใช้ 3 หลอดนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะทอดให้เหลืองสวยเลยนะคะ พอได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ตักพักไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยกระเทียมและพริกนะคะ นำไปโขลกให้พอหยาบๆค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ประมาณ 150 กรัมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะผัดให้หมูสุกเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ 2 ทัพพีแบบนี้เลยค่ะ เพื่อช่วยให้หมูสุกนะคะ เราก็จะผัดไปสักระยะหนึ่งค่ะ พอหมูเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักสามสีลงไปเลยค่ะ อันนี้นำไปต้มให้สุกก่อนนะคะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราใส่เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ผัดไปสักระยะหนึ่งค่ะ พอเริ่มเข้ากันดีแล้วปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ น้ำมันหอยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ และซีอิ๊วดำค่ะ เล็กน้อยค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วใส่เต้าหู้ไข่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ใบกระเพราลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ